วัสดีค่ะ
อย่าลืมฟังเพลงใหม่คุณแม่นะคะ
วันที่ ห้า สิงหาคมกับเพลงใหม่ แสนดี
แสนดี
อยากกอดเอาไว้ให้นานให้นานตราบจนนาทีถ้าวันหนึ่งฉันหายไป ขอให้เธอยังหายใจ แต่จงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเมื่อ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอย ให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอ ขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดี มีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ
โอเค ฟังได้ที่เอ่อ Grammy Gold
ค่ะ
ในช่องแดง
ช่องแดงทุกช่องเลยค่ะในใน
ทุกช่องทาง
TikTok ก็ดูได้
TikTok ก็ฟังได้นะครับเป็น
ห้าสิงหาคมนะคะ
ห้า สิงหาคม เป็นเพลงฮีลใจ
อืม เป็นเพลงความหมายดีๆ
โอเค
มอบให้กับคนที่แสนดีของคุณนะคะ
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
เบื่อมากแล้วใช่ไหมคะ ไป